ชยาสนาคตาพุทธาเจตวามารัง
สวาหนังจตุสัจจาสพังรสังเย
จยานสุจยม คะเลอปลาจิตบาลังเกสีเสปัตเวโปคะ อภิเสเกสัพพพุทธานางอาคาปโตปโมตติสุนัก สุมังคลังสุปะพาตังสุติตังสุกันโนสุบาหุตโตจตุยิต มัจจาลิสุปทากินางกาย วาจากรรมังปทากินางปะ ขินางมโนกัมมังปณิทิเตปทากินาง ขินานิกตวานลปันตาเตปทากินเนภวตุสัพ ลาขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธาน นัสตาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาง พระเทวตาสัพพธรรมา นัสตาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาง พระเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสตาโสทีภวันตุเต
พี่เอานี่ผม
เฉยๆ
เอา แบบนี้นะ
แอนใส่เลย
ลูกศิษย์มาแล้ว ลูกศิษย์มาแล้ว
แป๊บนึง
สาธุครับท่านครับ
ตุ้มมาตุ้มมา ตุ้มมา ไม่ปลอดโรคปลอดภัย ตุ้มมา
นะเมื่อวานตรวจแล้ว
สาธุครับท่านครับ
นะเนี่ยเข้าคิวมาเลยต่อหลัง ต่อหลัง
อ๋อนี่ก็จะใส่ทั้งเหลือ
ว่ามา ว่าใส่แนว
นี่ด้วย
นี่ครับ ต่อคิว
กวาดทั้งชามเลย
นึกว่าจะใส่หมด
ใส่
สาธุครับ
โยมปลูกเองนะ
แล้วตะอ่วมไปไหน
อันนี้ไงน่าอยู่นู่น
เดินมา
โลกต่างย่านนะ โลกต่างย่าน โอ้นี่ พระทองครับ
ครับผมไม่ช่วยครับ ครับ
อยากไปตรงไหนก็ไป
น่าเลยเป็นครับ
เดี๋ยวตอนคุยดู
สาธุครับ สูงแล้วนะครับ สาธุครับ สาธุครับ ปกติที่ไม่มีแล้วแม่เกษตร สาธุครับ
ด้วยบุญกุศลที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้กระทำข้าพเจ้าทั้งหลายขออธิษฐานจิต ถวายพระพรให้พระองค์พามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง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 